ในชีวิตของการทํางานเรานั้นล้วนต้องเจอกับผู้คนมากมายนะคะแล้วมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะที่จะต้องมีวิธีการพูดมีวิธีการสื่อสารกับคนนั้นๆกับเหตุการณ์นั้นๆที่เราจะต้องเจอเนาะออจิตนี่คือพื้นที่ปลอดภัยสําหรับคนใน ชีวิตของการทํางานเรานั้นล้วนต้องเจอกับผู้คนมากมายนะคะแล้วมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะที่จะต้องมีวิธีการพูดมีวิธีการสื่อสารกับคนนั้นๆกับเหตุการณ์นั้นๆที่เราจะต้องเจอเนาะอย่างเช่นการพีเต์งานการขายการเจราจารวมถึงการที่เราเนี่ยพูดคุยกับหัวหน้าง,งานพูดคุยกับลูกน้องพูดคุยกับเพื่อนร่วมง,งานค่ะและแต่ละคนก็จะมีวิธีการพูดที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับบุคลิกขึ้นอยู่กับนิสัยของแต่ละคนด้วยแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนเนาะ ที่จะสามารถทําให้ผู้ฟังเนี่ยเขาจดจ่ออยู่กับเรื่องราวที่เราจะพูดได้ไปตลอดตั้งแต่ต้นจนจบใช่ไหมคะคงไม่มีใครที่สามารถพูดเก่งพูดเอาชนะใจคนฟังได้เก่งตั้งแต่เกิดหรอกเนาะเราทุกคนก็ต้องผ่านการฝึกฝนผ่านการสั่งสมประสบการณ์ด้วยกันมาทางนั้นกว่าที่เราจะเชี่ยวชาญเนาะและแต่ละคนก็ใช้เวลาที่แตกต่างกันออกไปค่ะกว่าที่เราจะเก่งในการพูดเพื่อเอาชนะใจคนฟังได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยฝึกฝนมากแค่ไหนเราพยายามในเรื่องนั้น มาแค่ไหนนะคะวันนี้จูนเลยมี10ทริค10ทริคพูดเพื่อเอาชนะใจคนฟังมาฝากกันค่ะไปที่ข้อแรกค่ะข้อแรกเป็นตัวของตัวเองและมีความเชื่อมั่นในตัวเองถ้าเราอยากจะพูดเพื่อเอาชนะใจคนฟังและให้คนฟังนะ่ะมีความเชื่อมั่นในตัวเรานะคะเราก็จะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองสังก่อนเนาะและการที่เราจะสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยการเตรียมตัวอาศัยการสั่งสมการฝึกซ้อมอยู่เสมอนะคะ คุณสมบัติของผู้พูดที่ดีเนี่ย<ม>ก็คือผู้พูดะจะต้องยึดหลักผู้ฟังเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางผู้พูดจะต้องวิเคราะห์ผู้ฟังค่ะว่าผู้ฟังเนี่ยสนใจในเรื่องอะไรแล้วเราก็ต้องเลือกเรื่องที่ผู้ฟังสนใจเนี่ยมาพูดเนาะแล้วเราต้องดูด้วยไงเราต้องดูด้วยว่าเรื่องที่เราพูดเนี่ยผู้ฟังเขาได้อะไรจากเรื่องนี้เขาได้ความรู้กลับไปไหมหรือว่าเขาได้เสียงหัวเราะความคลายเครียดกลับไปอันนี้เราก็จะต้องดูด้วยเราจะต้องเอาเขาเป็นจุดศูนย์กลางนะคะข้อที่2 ข้อถัดมาเชื่อในสิ่งที่คุณกําลังจะพูดจริงๆค่ะเราต้องมั่นใจในตัวเองมั่นใจในเรื่องที่เราจะพูดสะก่อนไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะไปในแนวไหนไปในแนว PR ประชาสัมพันธ์หรือเปล่าหรือว่าไปในแนวชักชวนนมน้าจิตใจคนไหมเรื่องอะไรก็ตามค่ะเราก็จะต้องเชื่อมั่นในเรื่องราวที่เราจะพูดสะก่อนเนาะเราอาจจะไม่ต้องถึงขั้นแบบโหย้ย หนักแน่นที่คนฟังจะต้องมาคอยตามเราหรือคนฟังเขาจะต้องเห็นด้วยกับเราไปซะทุกอย่างอาจจะไม่ต้องถึงขั้นนั้นอย่าไปแสดงท่าทีว่าอุย้ยคุณจะต้องฟังในสิ่งที่เราพูดเชื่อในสิ่งที่เราพูดจนเราไม่ฟังความคิดเห็นของผู้ฟังเลยอันนี้ก็ไม่ได้เนาะข้อที่3นะคะมีจินตนาการถึงภาพความสําเร็จ การที่เราจะสามารถพูดเพื่อเอาชนะใจคนฟังได้นะคะเราต้องมีจินตนาการก่อนเพราะว่าจินตนาการมันเป็นสิ่งที่สําคัญเลยไม่ว่าเราเนี่ยจะเป็นนักพูดแบบไหนนักพูดบรรยายวิทยากรน,นักจัดรายการอะไรก็ตามเนี่ยการที่มีจินตนาการมันจะช่วยให้เราเนี่ยประสบความสําเร็จในเรื่องราวของการพูดนั้นๆได้นะคะพยายามจินตนาการว่าเราเนี่ยกำลังพูดต่อหน้าคนฟังและจินตนาการต่อไปค่ะว่าคนฟังเนี่ยเขาปรบมือให้เราในการพูดนั้นๆเนาะภาพจินตนา การของเราอ่ะขอให้เราเต็มที่นะคะเต็มที่กับการพูดในครั้งนั้นๆด้วยเนาะสิ่งเหล่านี้มันก็จะสามารถเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเรากลับมาได้นะคะลองดูค่ะลองหลับตาแล้วก็จินตนาการภาพที่เราเนี่ยกำลังพูดต่อสาธารณชนพูดต่อกลุ่มที่เราเนี่ยจะไปพูดด้วยเราลองจินตนาการตรงนั้นดูเนาะนอกจากนี้ถ้าหากใครบอกว่าเอ้ยจริงๆเราพูดแบบ คนกลุ่มเล็กเนี่ยแหละแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเรายังประมาทอยู่เราพูดกับจํานวนคนไม่เยอะหรอกแต่เรายังประมาทอยู่เราต้องทํำยังไงเราก็ลองหลับตาแล้วก็จินตนาการแต่ว่าเหมือนเรากําลังพูดอยู่กับกลุ่มเพื่อน เรากาลังพูดให้กลุ่มเพื่อนเราฟังแล้วกลุ่มเพื่อนเนี่ยเขาก็ต้องทึ่งในสิ่งที่เราพูดนะคะเนี่ยเป็นการจินตนาการแบบนี้ไปก่อนก็ได้ค่ะเชื่อเลยว่ามันจะช่วยคุณผู้ฟังเนี่ยประสบความสําเร็จในการพูดได้นะคะข้อที่4ข้อถัดมาค่ะใช้ภาษากายสื่อความมั่นใจให้ถูกจังหวะและเวลาภาษากายที่เราจะสื่อออกไปเนี่ยมันก็จะช่วยสร้างความมั่นใจให้เราได้ดูเหมือนว่าเราเนี่ยเป็นคนมีความมั่นใจในการพูดเป็นคนมีความมั่นใจใน เรื่องราวที่เราจะพูดเนาะแต่ก็ต้องระวังค่ะมีข้อระวังคือเราจะไม่ใช้ภาษากายที่มันเยอะจนเกินไปหรือว่าใช้ภาษากายที่มันไม่เหมาะสมเนาะอย่างภาษากายที่แบบเยอะๆแบบโหยกมือใช้มือตลอดเวลาเมื่อก่อนจุนก็เป็นจุนจะแบบติดการใช้มือพูดอะไรแล้วก็ต้องใช้มืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เออ หลังๆเราก็ค่อยๆปรับและเราก็ค่อยๆปรับกันใช้มือให้มันน้อยลงอะไรเงี้ยไม่ฟุ่มเฟือยนะคะภาษากายตรงนี้มันก็มีส่วนสําคัญมากๆเลยที่อย่างที่จูนบอกไปว่ามันทําให้เราเนี่ยดูเหมือนเป็นคนมีความมั่นใจขึ้นมาจริงๆนะคะถ้าหากเราเนี่ยอยากจะสื่อความมั่นใจอยากที่จะสื่อสิ่งที่เราพูดเนี่ยให้คนฟังได้สัมผัสให้คนฟังได้รู้เนี่ยก็ลองดูค่ะเริ่มต้นจากการทําท่าทางต่อไปนี้เนาะข้อแรกอ่ะก็คือการวางท่าทางให้ดูมีพลงังอาจจะเป็นการ แบบอย่างนี้ก็ได้อ่าเอามือตั้งาหม่นีป้ประกบกันแบบนี้เนาะหรือว่าทําท่าทางให้มันดูมีพลังเนาะข้อที่2ก็คือหลีกเลี่ยงการนั่งห่อตัวในทุกกรณีหลังต้องตรงค่ะถ้าเรานั่งพูดหรือว่าการที่เรายืนพูดอะไรเงี้ยเราจะไปแบบหัวยืนหลังคอมพูดอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ได้นะคะข้อ <c oughs> ที่3อยากขยับมือแบบอยู่ไม่สุกอย่างที่จูนพูดไปเนาะลดการใช้มือคะ่ะแต่ลดการใช้มือในที่เนี้ยไม่ได้หมายความว่าให้เราลดการใช้มือให้เหลือมือเดียวนะ เออแล้วเราใช้อีกมือหนึ่งออกท่าทางอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่เนาะใช้สองมือได้ค่ะแต่ก็อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยเกินไปเนาะข้อถัดมาหลีกเลี่ยงการเดินไปมามากเกินไปมองไปข้างหน้าอย่าก,ก้มมองพื้นการที่เราก้มมองพื้นมันเหมือนการที่เราแบบกาลังก้มหาอะไรอยู่หรือเปล่าพูดไปด้วยก้มหาอะไรไปด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้มันก็ดูเหมือนเราเป็นคนที่แบบโหยไม่ได้คอนเซนเทรดไม่ได้แบบ ใส่ใจผู้ฟังหรือว่าไม่ได้มองไปที่ผู้ฟังเท่าไหร่นะคะข้อถัดมาคือสํารวจใบหน้าและร่างกายทุกส่วนให้มีความผ่อนคลายคือถ้าหากเรากําลังพูดกับคนฟังแล้วเราคิ้วขมวดแบบวันนี้นะคะเราจะต้องอย่างนี้อย่างนี้กันเงี่ยคิ้วขมวดเงี้ยมันก็ดูหมดไม่เป็นการเอนจอยกับการพูดทาให้การพูดนั้นๆมันดูเป็นการพูดที่แบบตึงเครียดมากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็สํารวจแล้วก็เช็คตัวเองด้วยเนาะข้อที่5ค่ะศึกษาและทําความเข้าใจผู้ฟังให้ดี การที่เราจะพูดให้ชนะใจคนฟังได้เนาะมันก็ต้องทําความเข้าใจแล้วก็ทําความรู้จักกับคนที่เราจะพูดด้วยซะกอ่อนนะคะอย่างเช่นว่ากลุ่มที่เราจะไปพูดด้วยเนี่ยคนที่เราจะไปพูดเีย่ยเขาอยู่ในช่วงอายุประมาณไหนอ่าเขาเป็นกลุ่มคนที่ทํางานประเภทไหนทํางานอะไรหรือว่ามาจากไหนอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องดูด้วยแล้วก็ดูว่าเนื้อหาที่เราจะพูดเนี่ยมันจะไปในทิศท,ทางไหนนะคะการที่เราเนี่ย ได้รู้จักคนฟังอ่ะมันก็จะทําให้เราเนี่ยพูดได้อย่างมั่นใจมากขึ้นและเนื้อหาที่เราจะพูดอ่ะมันก็จะเหมาะสมเราต้องดูแล้วแหละพอเรารู้ว่ากลุ่มที่เราจะพูดอ่ะเขาเป็นใครใช่ไหมเราก็จะต้องกลับมาทําการบ้านแล้วแหละว่าเออเราพูดประโยคนี้ได้ไหมหรือประโยคไหนไม่ควรพูดอะไรแบบนี้นะคะก็ศึกษาก่อนว่า เขาเป็นใครหรือว่าใครบอกว่าเออเราพูดในกลุ่มคนเล็กๆพูดในกลุ่มคนเล็กๆก,ก็ยิ่งต้องศึกษาเลยค่ะอาจจะต้องศึกษาให้เจาะลึกกว่านั้นสักนิดนึงนะคะรวมถึงพวกระดับอารมณ์ขาดแล้วก็ทัศนคติทางการเมืองของพวกเขาด้วยคือบางทีถ้าหากเราพูดในทัศนคติที่มันไม่ตรงกันก็อาจจะเกิดการแบบไม่โอเคไม่ชอบกันอะไรแบบนี้ได้เนาะสิ่งนี้มันก็จะช่วยทําให้เราเนี่ยพูดได้อย่างเหมาะสมแล้วก็หลีกเลี่ยงคําที่ไม่เหมาะสมประโยคที่ไม่เหมาะสมได้นะคะ ถัดมาข้อที่6นะคะใช้ระดับน้ำเสียงสร้างความน่าสนใจ ระดับเสียงที่เราพูดออกไปนอกจากจะทําให้เรื่องราวที่เราพูดมันดูไม่ราบเรียบเกินไปแล้วเนี่ยมันก็จะทําให้เรื่องราวที่เราพูดเนี่ยดูน่าฟังมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ยังสามารถช่วยสื่อออกไปตรงตามความต้องการของเรามากขึ้นด้วยเนาะเราต้องพูดดังให้มากพอที่ทุกคนเนี่ยจะได้ยินได้ทั่วกันเนาะอย่างเช่นถ้าแบบเราพูดในกลุ่มคนที่เยอะๆหน่อยเราก็ต้องดูแล้วว่าน้ําเสียงเราเนี่ยโทนเสียงเรามันจะไปในประมาณไหนระดับเสียงเรามันจะไป ในประมาณไหนนะคะควรที่จะพูดให้มากพอเพื่อที่คนที่ฟังอะ่ะจะได้ไม่ต้องวนกลับมาถามหรือคนที่ฟังอะ่ะเขาจะได้ไม่ต้องถามเพื่อนที่นั่งข้างๆว่าเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะหรือเขาอาจจะไม่ต้องวนกลับมาถามแล้วว่าเมื่อกี้ว่ายังไงนะคะอะไรแบบนี้เนาะในทางกับกันก็อย่างที่จูนบอกว่าไม่ควรพูดเสียงดังมากเกินไปคือเมื่อก่อนตอนที่จูนไป ต้องโหยย้อนประวัตินิดนึงอยากจะย้อนจังเลยเมื่อก่อนตอนที่จูนแบบพูดใหม่ๆพูดใส่ไหม่ในห้างใหม่ๆอย่างเงี้ยจูนก็คิดว่าการที่เราพูดเสียงดังๆเนี่ยมันจะเป็นการนึงดูดคนฟังแล้วเขาจะสนใจเราอะไรเงี้ยเนาะแต่พอเราได้มาศึกษาจริงๆแล้วอ่ะเราควรพูดใน ระดับเสียงที่มันไม่ได้ดังมากเกินไปเนาะเออคือบางทีเราพูดดังมากเกินไปมันจะเหมือนการที่เราตะโกนไงเอออันนี้มันจะเป็นการเรียกร้องความสนใจที่เกินเหตุเกินไปนะคะเราควรจะให้เขาสนใจเราจากเนื้อหาจากเรื่องที่เราจะพูดจริงๆเท่านั้นจะดีกว่านะคะหรือการที่เราพูดเสียงที่นุ่ม เสียงที่เบาเกินไปเสียงนุ่มมันมันก็ดีนะมันดูน่าฟังแต่ถ้าหากเราพูดแบบเบาเกินไปตรงเนี้ยบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้ยินเราหรือเขาอาจจะคิดว่าคนพูดเขามีความมั่นใจในตัวเองไหมอ่ะเขาพกความมั่นใจมาหรือเปล่าทำไมเขาพูดเบาจังเลยหรือว่าเขาเขากลัวเราได้ยินหรออะไรเงี้ยมันจะทําให้เราเนี่ยดูเป็นคนที่ไม่มั่นใจในการพูดนะคะเพราะฉะนั้นก็เลือกระดับเสียงอืให้มันพอดีกับ กลุ่มคนที่เราจะพูดด้วยค่ะข้อที่7ข้อถัดมาอ่านหนังสือให้มากพอเพื่อสร้างคลังความรู้ยิ่งเราอ่านหนังสือมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทําให้การพูดของเราเนี่ยดูฉลาดเฉียบคมเฉียบแหลมมากขึ้นเท่านั้นนะคะบางทีแรกๆที่เราพูดอะ่ะเราอาจจะนึกคําไม่ค่อยถูกหรอกเออบางทีเราก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยเราจะใช้คําไหนเพื่อเชื่อมประโยคนี้ดีนะแต่การที่เราได้อ่านหนังสืออ่านบทความอ่านงานวิจัยต่างๆเนี่ย ในเรื่องราวที่เรากําลังจะพูดตรงนี้หรือว่าเรื่องราวอื่นๆตรงเนี้ยมันจะทําให้เราเนี่ยในสมองของเรามันมีศัพท์ความรู้เพิ่มขึ้นไปด้วยอ่ายิ่งเราอ่านมากขึ้นเท่าไหร่ศั์ความรู้คังความรู้เนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นแล้วบางทีที่เราพูดออกไปอ่ะคําที่เราพูดอ่ะเราอาจจะพูดออกไปโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมานั่งคิดเลยว่าเอย เราจะพูดคําว่าอะไรนะเราจะใช้ประโยคหน่อยให้มันเชื่อมนะอะไรแบบนี้ค่ะคํานั้นน่ะมันจะขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเลยยิ่งเรามีความรู้มากเนาะไอ้คาศัพท์ที่เราได้เก็บมาที่เราได้อ่านมาเนี่ยมันก็จะมากขึ้นไปด้วยแล้วก็ทําให้เราเนี่ยมีคําศัพท์ได้เลือกใช้มากขึ้นด้วยเนาะก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าเอ้ยไอ้คาที่เราพูดเนี่ยมันจะต้องแบบโหยหรูหลามากเกินไปอะไรอย่างงี้เนาะคือทุกครั้งที่พูดก็อาจจะเป็นการมีคําคมปิดท้ายประโยคหรือว่าเปิด ประโยคเข้าไปด้วยก็ได้นะคะมันก็จะทําให้เราเป็นการพูดของเรามันดูทัชใจคนฟังแล้วก็ดูฉลาดหลักแหลมมากยิ่งขึ้นโดยที่แบบเราไม่ต้องพยายามจนเกินธรรมชาติมากเกินไปค่ะ ข้อที่8พูดบรรยายให้เห็นภาพและสร้างอารมณ์ร่วมการพูดบรรยายให้เห็นภาพและสร้างอารมณ์ร่วมเนี่ยค่ะมันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งมันเป็นศาสตร์ที่เรียกได้ว่าอนุภาคแล้วก็ทรงพลังมากๆเลยเนาะคือมันสามารถสร้างอารมณ์ร่วมระหว่างตัวผู้พูดและคนฟังได้เราสามารถทําให้เขาเนี่ยคอยตามในสิ่งที่เราจะพูดแล้วก็เห็นด้วยกับสิ่งที่เราจะพูดได้อย่างลึกซึ้งเลยนะคะการพูดที่ดีเนี่ยต้องพูดอย่างมีวาทศิลป์น,นะคะวาทศ ก็คือเหมือนเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างความสําเร็จนั่นเองนะคะ mm hmm. เหมือนคําที่บูสต์บาตันบูสต์บาตันเนี่ยเขาเป็นนักการเมืองแล้วก็นักเขียนชาวอเมริกันเ,นเขาได้กล่าวเอาไว้ว่าคนพูดเก่งควบคุมโลกมาโดยตลอดและยังคงเป็นเช่นนั้น ต่อไปบูสตันเขาบอกเอาไว้แบบนี้นั่นเองนะคะถ้าจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็มันเหมือนกับสตีฟจ็อบนั่นแหละค่ะสตีฟจ็อบเนี่ยเขาก็มีการพูดแบบวาทศิลป์เนาะมีวาทศิลป์ในการพูดจึงทําให้คนก่นกอนๆน้าเนี้ยอ่าในรุ่นก่นกอนๆน้าเนี้ยเขาเป็นสาวกของ Apple และเป็นสาวกต่อๆเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันค่ะข้อที่9หลีกเลี่ยงการใช้คาแสลงมากเกินไปคำแสลงก็พวกแบบ โอเคนัมเบอวนโอเคนะน้องนะโ oh, อชนะเลิศอะความปโอเป็นศูนย์อะไรเงี้ยอันเนี้ยก็คือคำแสงเนาะมันเป็นเหมือนกับสำนวนหรือว่าถ้อยคำที่เข้าใจกันเฉพาะกลุ่มหรือว่าใช้กันเฉพาะกลุ่มเนอะไอที่จูนพูดไปไม่รู้ว่าคุณู้ฟังรู้จักหรือเปล่าก็จะเป็นคำของพระมหาเทวีเจ้านะคะแห่งเมืองทิพย์ของเรานั่นเองเนาะคำพวกนั้นนะคะก็เป็นคำแสดงเนาะหรือคำแบบเที่ยวทิพย์ กินทิปอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าจูนเอาไปพูดกับคุณแม่ที่บ้านอะไรอย่างคุณแม่ก็จะงงแหละว่าทิปไหนใครคือทิปอะไรอย่างงี้นะคะก็หลีกเลี่ยงค่ะหลีกเลี่ยงการใช้คำแสดงมากเกินไปคือบางทีกลุ่มคนที่เราไปพูดด้วยเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจคํานั้นๆเนาะและบางทีไอ้คาแสดงที่เราจะพูดตรงเนี้ยมันก็ดูเหมือนเป็นคําที่ไม่สุภาพนะคะ <S <S แต่การพูดในที่เนี้ย เราอาจจะไม่จําเป็นที่จะต้องพูดแบบเป็นทางการหรือว่าน่าเบื่อจนเกินไปแต่ก็หลีกเลี่ยงคาแสดงไว้ก็ดีที่สุดนะคะ mm. ไอ้คำแสดงตรงนี้เราอาจจะเก็บไว้ใช้เฉพาะกับกลุ่มเพื่อนหรือว่าใช้เฉพาะบางกลุ่มที่เขาเนี่ยรู้จักและเข้าใจในคําคํานั้นเหมือนกับเราเนี่ยน่าจะดีกว่าค่ะข้อที่10เว้นจังหวะเวลาพูดเรื่องสําคัญคือเวลาเราจะพูดเรื่องสําคัญเนี่ยเราอาจจะเว้นจังหวะเข้าไปด้วยเพื่อให้การพูดของเราเนี่ยมันดูน่าสนใจและผู้ฟังเขาก็ จะได้ติดตามแล้วก็จะได้รอฟังว่าประโยคต่อๆไปเนี่ยคนพูดเขาจะพูดเรื่องอะไรคือถ้าหากจูนพูดประโยคนึงแต่ว่าจูนไม่ได้เว้นจังหวะเลยอะจูนพูดแบบว่าสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องตื่นๆยาวต่อๆไปเลยอะคนฟังก็จะฟังแบบอ๋อเออบางทีเขาอาจจะแบบไม่ได้สนใจแต่ก็อาจจะอาจจะแบบ ชินกับการพูดของเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออคือเราจะพูดแบบน้ำเสียงหรือว่าพูดจังหวะที่ต่อเนื่องกันไปเลยคนฟังก็อาจจะเป็นการแบบน่าเบื่อไปด้วยซ้ำอะไรอย่างงี้นะคะเราอาจจะใช้เทคนิคการพูดเว้นจังหวะเว้นระยะเวลาการพูดเวลาที่เราจะพูดเรื่องสําคัญด้วยก็ดีอย่างเช่นจูนพูดแบบว่าสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องตืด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 อ่าเนี่ยก็คือการเว้นจังหวะเนาะ อันนี้ก็ได้หรือว่าเราจะพูดเว้นจังหวะปิดท้ายประโยคที่จูนพูดจบไปอย่างเช่นว่าอย่างเช่นจูนพูดประโยคตรงนี้จบแล้วนะแล้วจุนก็จะถามคุณผู้ฟังกับว่าคุณผู้ฟังคิดเหมือนกันใช่ไหมคะก็จะทําให้คนฟังเนี่ยได้คิดตามว่าเออแล้วเราคิดเหมือนเขาไหมหรือว่าเราคิดไม่เหมือนเขาเนี่ยมันก็จะทำให้คนฟังเนี่ยได้คิดตามไปด้วยเนาะอันนี้ก็สําคัญมากๆเลยนะคะและการหยุดพูด การหยุดพูดก่อนที่เราจะพูดประโยคต่อไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้หมายถึงการที่เราอ่อนหัดหรือว่าการที่เราไม่ได้เตรียมตัวมาอะไรนี้นะคะมันดีซะอีกมันดีซะอีกคือจะทําให้เราเนี่ยหยุดบางจังหวะเพื่อเรียบเรียงความคิดเตรียมว่าต่อไปเนี่ยเราจะพูดอะไรเนาะแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เหมาะสมแหละคะ่ะถ้าหากเราพูดเร็วๆรัวๆหรือว่าพูดแบบเหมือนบ่นพึมพำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทําให้เราเนี่ยเผลอพูดคําที่ไม่เหมาะสมออกไปแล้วก็จะส่งผลเสียต่อมาได้นะคะ การพูดให้ช้าลงแล้วก็พูดอย่างรอบครอบตรงนี้มันจะทำให้การพูดของเราเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ หลังจาก10บข้อนะคะเรามาดูคําเตือนกันบ้างดีกว่าว่าในการพูดตรงนี้เขามีคําเตือนอะไรบ้างที่อาจจะห้ามพูดหรือว่าห้ามทํานะคะคือจําเอาไว้เลยว่ามันมีเส้นบางๆมันมีเส้นบางๆกั้นระหว่างความมั่นใจกับความเย่อหยิ่ง <c oughs> ความเย่อหยิ่งความทะนงตัวอะไรเงี้ยค่ะมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอย่าแสดงออกว่าเรามั่นใจโจ่งแจ้งมากเกินไปนะคะคือไม่อย่างนั้นมันอาจจะดูเหมือนเราเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจจนเกินเหตุเนาะนอกจากนี้นะคะเรื่อง องของการสื่อความคิดเห็นของตัวเราเองแล้วเนี่ยเราสามารถสื่อความคิดเห็นได้นะว่าเรื่องที่เราจะพูดเรามีความคิดเห็นอย่างนี้แต่ก็อย่าลืมที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะเข้าใจว่าเราเนี่ยพูดแต่ความคิดเห็นของเราอย่างเดียวเลยเราไม่ได้รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเลยเนาะอันนี้ก็จะทําให้เขาเนี่ยรู้สึกแบบนั้นได้แล้วก็จะทําให้ตัวเราเนี่ยสูญเสียการได้รับฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้างหรือว่าคนที่เขาฟังเราอยู่ด้วยนะคะสุดท้ายก็จะเป็น เคล็ดลับเล็กๆน,น้อยๆนอกเหนือจาก10ข้อนั้นนะคะที่จูนเอามาฝากคุณผู้ฟังกันเผื่อว่าจะเอาไปปรับใช้ได้เนาะคืออย่างเช่นคุณผู้ฟังบางคนเป็นคนที่ขี้อายเป็นคนที่ไม่กล้าสบตาเวลาที่จะพูดออกไปอะไรอย่างเงี้ยเราไม่จําเป็นที่จะต้องไปสบตาก,ก็ได้ค่ะคือถ้าหากเรายิ่งไปสบตาผู้ฟังเนี่ยมันอาจจะทําให้การพูดของเรามันติดขัดหรือว่าเราอาจจะแบบลืมการพูดของเราไปเลยก็ได้ว่าเรื่องต่อไปเราจะพูดอะไรอย่างงี้เนะาะก็ให้เป็นการมองไปรอบๆมองไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ อย่าห,หยุดสายตาไว้นิ่งเนาะเพื่อป้องกันไม่ให้คนฟังเนี่ยเขาเข้าใจผิดว่าเรากําลังสนใจเรื่องอื่นอยู่หรือเปล่าแล้วขณะพูดตรงเนี้ยเราเลิกสนใจคนฟังไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะก็นั่นแหละมองไปรอบๆมองไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะข้อถัดมาค่ะการแต่งกายก็เป็นสิ่งสําคัญเหมือนกันเนะาะก็แต่งกายให้เหมาะสมกับรูปร่างของเราค่ะใส่ชุดที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจเนาะออเซสซอรี่เราอาจจะเพิ่มไปด้วยก็ได้ค่ะไม่ต้องกลัวเลยว่าเอ้ยมันจะเวอร์วังไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าหากเราใส่แล้วเรา รู้สึกว่ามีความมั่นใจก็ใส่ไปเลยค่ะอย่าไปกลัวเนาะถัดมาค่ะการหยุดระหว่างพูดอาจทําให้เราเนี่ยดูเหมือนเป็นคนขี้ลืมใช่ไหมแต่จริงๆแล้วค่ะมันหมายความว่ามันเป็นเทคนิค เป็นเทคนิคเพิ่มความสนใจให้กับผู้ฟังด้วยการที่หยุดระหว่างพูดก็เหมือนกับการที่เราหยุดเพื่อจังหวะในการพูดประโยคต่อไปนั่นแหละเนาะจะทําให้คนฟังเนี่ยเขาเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยประโยคต่อไปจะพูดว่าอะไรเนาะหรือว่าถ้าคนฟังเขากําลังไม่ตั้งใจฟังเราอยู่เราอาจจะเป็นการพูดซ้ําประโยคเดิมสักหนึ่งรอบก็ได้หรือว่าย้ําบางประเด็นหรือ,ออาจจะลองหยุดระหว่างพูดสักนิดหนึ่งก็ได้ค่ะทั้งหมดนี้จูนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกคนนะคะแล้วถ้าใครทําตามแล้วเนี่ยได้ ให้ผลยังไงก็คอมเมนต์บอกจูนด้วยนะคะออจิตนี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ